เนี่ย
ซับ เหี้ย เย้ย บ้านย้าย
ขึ้นเลยมันขึ้น
เออ
ยัง
เมียน
Shit
เนี่ย
ไป
เมียน
มีชีวิตแล้วมึงต้องบอกว่า จ๋า
แล้วใครจะมาปลูก
แต่มึงบอกมาเลยมึงรู้ปานเขาแล้วมึงต้องบอกมาแต่ว่ามึงแบบเสีย
ไหนวะ
แต่ที่สองอ่ะ มันก็มาหู้เลยอ่ะ
สิบหกหกเอาใครแยกเสร็จแล้วพอสิบหกสี่
หนึ่งจุดหกแก
เออหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งจุดหกยังไม่ <coughs> แวรี่
สี่
แวรี่สี่ไปแล้ว
สี่หก
แวรี่หกโอเคเอาเอาเอาไปยังสี่ไปก่อน
สี่หกสาม สี่ สี่หกสี่หกสามสอง
เอาไปเอาไปยังสี่ไป
สี่หกสามสอง
ทำไรเนี่ยน้องกัน
ก็เป็นรถแมพเขามา
รถแบบใครมา
รถไฟไปไหน
แบบที่เกี่ยวกับ
บูธ รถไฟ
ฮะ
redstone
ว่าไปไหน
ห้อง ไปเอางานหาเลย เอาหมดตัว
แบบที่เกี่ยวกับ redstone ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ redstone
อืม
เนี่ยเช่นลิฟต์สาม auto ของสร้างได้ไหม มันไม่เรียกว่าจะเป็นอะไร
กระเป๋าหนึ่ง
เฮ้ยหมู
เจ๊ แม่มีกระเป๋าห้อง
นี่
ฟีด
ที่สองเขามันเข้าเขามาเข้ารักษาถ้าเก็บตกมาเป็นร้อย บ้านเต็มเลย จนมันก็พักห้องอันนี้ห้อง
ตีสาม
คืออะไรเนี่ยห้องอะไร
แต่ ไม่ถูก
มา
พี่พี่ทำไมไม่กดสักทีเนี่ย ไหนๆพี่เอาของอะไรเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอ่ะ
ใครจะเป็นแหลก
เหลือสามคน
เฮ้ย ทีวีซัมซุงเฮ้ย
เพื่อเพื่อไกด์ไกด์มานี่ก่อนไกด์มานี่ก่อน เพื่อ เขียนเพื่อ
อืม
หมายความว่าเนี่ยเขียนเพื่อ เขียนเพื่อแล้วคิดกับเขียนจุดจุดสามสี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
วันวันนี้วันนี้บ่ต้องวันนี้บ่ต้องตกคอ
เชี่ย
นมใหญ่เหรอเฟิร์นอ่ะ
เออครูเล่นอ่ะ
เฟิร์นใหญ่อ่ะ
ครูเล่นเมาส์เบดแอนด์วอลแบนหมอ
เชียงไฮ้
คุณต้องเตียง
อะไรบ้าง
โอ้แม่งเล่นเกมไหนเดี๋ยวซื้อมาเล่นห้อง เมาส์เบดแอนด์วอลแบนหมอดีเห็นเทเลอร์
อีโวอ่ะโค้ดไทยยังได้อยู่กัน
Place
ไม่ได้
อีโบที่ไหนได้อีโบ
เข้าไปแล้วเนี่ย คลิปนักคลิปนัก
ได้ไหม
หายไปไหนวะ โอ้โหเฮียเลื่อนแล้วโคตรน้อย
เออโดนช็อตตายว่ะ ขอละกันนะ
โคเดกะ
อันเจรีแล้วอันเจรีแล้ว
เจอกันเพื่อน มันเจอช็อตตายฟรีแม่งอย่างกว่า อันไหน
ไม่ใช่
แต่คราฟ้าเอออย่างว่าของสายฟ้า
ช็อต อ๋อตีเออแล้วมันจะชอบไปหาเขาเหรอเนี่ย
เออแบบอันเก่าอ่ะตอนนี้มันยังมาปั๊มอ่ะ
ซองทานตะวันออโต้
ยังมันโดนช็อต
มันยืนฝ่ายอ่ะเจ๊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 แล้วก็ตาย
ขอท้อนมีอะไรเนี่ย
นี่ล่ะ ตีเดโวออกอ่ะ
เฮ้ยฟาร์มออโต้ ฟาร์ม
เชี่ย
อ่ะนี่ค่ะนี่ลอยแม่มาเหรอ
เกิดแบบมา
โอ้โหแฟนทอมแอดฮะของโคตรจะได้ดู ยากกว่าฮะ มูกดลงแล้วตันได้เลยนี่หว่า เขาว่า
แต่ถ้าตีธรรมดาแล้วตามเหรอ
ตันกัน แต่มันอยาก
เอาเบอร์เซิร์กเหรอ
เออไอ้ไก่
บเสื้อขัดจับมั่วเป็น
ยัง นั่นแหละกูเลยได้สองคะแนนใช่ไหม โคตรเสียดายเลยทำสองอัน
แค่ก็ทำนักเรียนหญิงนะ แต่ถ้าเอานักเรียนหญิงไปลบนักเรียน แล้วถ้าเอาสี่สิบเราไปลบนักเรียน
ก็ดูนะ ดูดูกันข้างล่าง
แม่งสแต็กคลิปที่ตัวได้ดอทอะโคตรโหด
แดงเออขาว สีโตแดง
เออเจ๊งไม่หายเป็นควันอ่ะ
โอ้โหเนี่ย
เป็น
ร้อนใน
ไหนแก
อย่าลืมร้อนในกันนะครับ
เป็นแล้วนายอะ เป็นพี่เอกอะ
เออ
อย่าลืมเป็นร้อนไหน
พี่เอกพี่เอกเป็นล้อนายเลยเลยหายตันสองวัน
มันไม่มีน้ำตกอะ
ไอ้ก็ไม่ค่อยได้กินน้ำเลย
เล่นแรงเจอทำงานมั้ง
เออเล่นมาเป็น
ถ้าถ้าถ้าตีตัวออโต้ ทำ
ว้า
ไอ้งูเนี่ยไอ้หัวคนเนี่ย ทำกูมันครบสิบห้านะ
เฮ้ยเฮีย
กินน้ำก่อน
ลำหนาว
มันโจมตีโคตรทำได้
นี่เราไม่อยากเข้าเข้าไป
มันดันได้เพื่อน อะไรมันดัน
ไม่เป็นไรครับผมตัวเองก็ได้ครับ
เอาไปไหนกันหมด
เนี่ย มันมีบอกมั้ง โดดเข้าแค่ บนอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เล่นอยู่เล่นอยู่ ไม่แพ้ได้วะ นี่เหรอ มีเจม
ไอ้อะ
ดู เป็นมิสตี้เหรอ อ๋อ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 ลอยดิลอยดิเออไปเปิดกอสะท้อน จบเลย นก
มีใครเอาดอกสักคำ
อัพแล้วอัพแล้วหาเนี่ยอัพอะไรเนี่ย
ม้าบิน
กดทีนี่ไปถึงนอกโลกเลย
กดทีทีนี่ไปถึงทอกโทกเลย
จะขนาดกดชิปเลยแหละไปโคตรเร็วอ่ะ
ทำเสร็จแล้วบอกให้นะ จะได้เก็บ ไม่โคตรเย็นดีอะ ตั้งนอกยิ่งเย็น บ้านฮาฮ้อนขนาดเลยอ่ะ ยิ่งกลางสองยิ่งฮ้อน ฮ้อนชิบหาย
คาเป็ดคาเป็ด
ไม่หิมมีต้นไม้ไงกัน
วุฒพรมภาษาอังกฤษมันเรียกได้สองอย่างนะมันเรียกได้ทั้ง carpet แล้วก็ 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 rug ใช่ไหม
ห้องนอนฮะ เวลาเจ้ามาโหแดดส่องเข้ามาแสบตา ตื่นเลย
แตกตาตื่น
ทำไมกินได้วะอยู่ป้อมแหละ
ต้องตาตื่นได้หรอนะ
ได้กะ
ตายแล้ว
ได้กะ แดดยามเที่ยงอ่ะมันร้อนไง
อ๋อเที่ยงอ่ะ
เที่ยง
ขึ้นตัวไหนขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ย
โอ้ชื่อ เร็วยิ่งกว่า The Flash นี่ขนาดกดชิปเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ย
ปิดไม่ได้ทำไมปิดประตูได้ เอ้ยอุ้ยคาเป็ดลอยฟ้า
สามอะ เฟี้ยวอ่ะ
มีสัดส่วนสาม สัดส่วนสี่
สามแม่บุคคลได้เลยดู
เอ็งเดี๋ยวเรื่องมันเพิ่มสองร้อยไอ้เหี้ยเพิ่มเรื่องสองร้อยให้ดูสิ
เฮ้ยแบงค์เงินเขียนไหนกัน
เพิ่มเสียงเลย
ประตูเป็นไปไม่ได้ ว้าว
แล้วข้อสี่แห่งโน้นเหรอ
โกดโกดแค่สองตัวเนี่ย แล้วก็กดแรกเลย พอแรกแล้วแรกปอแรกปอปันแปดอันนี้แล้วสองร้อย
ไม่ ไม่อยากทำลายแบบ
ไปไป กูถามแค่ จำนวนนักเรียนทั้งหมด ต้องเอาจำนวนนักเรียน ทำพรื้
กูไม่รู้ไง
นี่คือ
แล้วซอมบี้ โอ้ yes
ไม่ต้องแล้ว
ถ้าเป็น
แก้มมาล่าเลย
เออ
แก้มมา
น่าโหดอ่ะ อืม ไม่สู้กับเวลเนี่ยโอ้โห
แ
ยังไง
ถ้าใกล้แพ้แมนไปได้ น้ำแข็งหูว่าว่าเป็นยังไง
อย่าแช่แข็งไว้
อามันตะหัวไม่เอาเป็นยังไง
โอ้โห
อายุนี่คือ เบลมาครับที่แม่งกระจอก
ที่ไม่ใช่
แม่งจีหรอ
พูดต้องไป
ฮะ ไป
ไปอย่างอ่ะ
เนาะ เจ๊ไป
เจ็บ
จีจีแล้วอย่างดู หาใครไว้วะยอด แนวโค้กอะ มะม่วงเลยน่าเล่นเลย แนวมันขอบไปแล้วแบบ อืม
โอ้ได้สองตัว
What the
เป็นทีมกันได้นะเป็นทีมตะบีอ่ะ เป็นทีมบอล บีบนซ้าย ไม่ได้ไง
เนี่ยมันได้โอว่าคอมเมนต์ดีเลยแค่นั้นพูดได้ โอ้ย เนี่ยวะ ไอ้กล้องอะได้ของกล้อง ยอด
ซัดว่าเดี๋ยวในห้างของไอ้ตัว
นี่อ่านแค่
ที่เป็นคาเฟ่